สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะแนะนำการทำใบมัดจำนะคะ เข้ามาที่แอปนะคะ คลิก 3 ขีดมุมบนค่ะ เลื่อนหานะคะ เลื่อนหาคำว่าใบมัดจำค่ะ คลิกเครื่องหมายบวกนะคะ เสร็จแล้วเข้ามาในหน้านี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนวันที่ได้ค่ะ แล้วจะมีให้เลือกเปิดใช้งานภาษีหักหน้าที่จ่ายออกใบกำกับภาษีนะคะ เราจะเลือกแค่ออกใบกำกับภาษีค่ะ เลือกบริษัทคู่ค้านะคะ เงินมัดจำ เราจะสมมติขึ้นมานะคะในกรณีนี้ชำระเป็นเงินสดนะคะทำรายการเสร็จแล้วคลิกที่เครื่องหมายถูกค่ะ เพื่อทำการบันทึก เท่านี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ